ภาพคู่เล่าเรื่องตอน ทิ้งโอกาสเป็นสจ๊วตมาเข้าวงการทหาร เป็นเรื่องราวที่พลตรีนเรศ ฐากูลโกรา รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ได้พบกับนายประเสริฐพรหมมา หรือน้องเปา พนักงานราชการของกรมแผนที่ทหาร ในงานสัมมนาพัฒนาบุคลากรของกรมแผนที่ทหาร น้องเปาเล่าว่าใฝ่ฝันจะเป็นทหารมาตั้งแต่เด็ก ได้แรงบันดาลใจจากการไปเที่ยวงานวันเด็ก ณ กองบิน ยี่สิบสาม แล้วก็ได้พยายามสอบเข้าเป็นนักเรียนทหารหลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จ จนเมื่อจบมัธยมศึกษาปีที่ หก ก็สามารถสอบเข้าเรียนคณะวิศวกรรมเครื่องกล วิทยาศาสตร์การกีฬา และได้โควต้าไปเรียนในโรงเรียนนานาชาติ ที่หากเรียนจบแล้วจะสามารถไปเป็นสจ๊วตหรือว่าทำงานในหน่วยงานด้านการบินที่มีเงินเดือนสูงได้ แต่น้องก็ไม่ละทิ้งความฝันที่จะเป็นทหารค่ะ ถึงกับยอมสละสิทธิ์โควต้าเหล่านั้น และมาสอบเป็นนักเรียนนายสิบแผนที่ แม้ว่าจะสอบไม่ได้ แต่ก็ไม่ผิดหวัง ระหว่างนั้นจึงสมัครเข้าทำงานในหน่วยงานทั้งภาครัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนค่ะ พร้อมกับหาแนวทางเข้ามาเป็นทหาร จนกระทั่งสามารถสอบเข้ามาเป็นพนักงานราชการของกรมแผนที่ทหารได้ในปัจจุบันค่ะ น้องเล่าให้ฟังว่าในช่วงระยะเวลา สอง ปีที่ได้เข้ามาทำงานในหน่วยทหาร ก็มีความประทับใจและเห็นข้อแตกต่างที่ชัดเจนจากการทำงานในองค์กรอื่นๆหลายด้านด้วยกันค่ะ เพราะว่าเมื่อเกิดข้อผิดพลาดในองค์กรเหล่านั้น ก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบโดยลำพัง แต่เมื่อมาอยู่ในหน่วยงานของทหาร ครั้งหนึ่งเคยทำงานผิดพลาด จนถึงขั้นผู้บังคับบัญชาต้องเข้ารับการตรวจสอบจากหน่วยงานภายนอก เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตที่คิดว่าจะต้องถูกลงโทษหนักแน่นอน แต่เมื่อผ่านกระบวนการชี้แจงแล้ว ผู้บังคับบัญชากลับยืดอกรับผิดชอบด้วยตัวเอง และบอกว่าที่ผ่านมาท่านยังอธิบาย บอกกล่าวงานน้องไม่ดีพอ และให้โอกาสเริ่มต้นใหม่ เพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้น้องประทับใจและภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานทหาร ได้พบกับผู้บังคับบัญชาที่มีความรับผิดชอบ มีความเมตตาและกล้าหาญในกรมแผนที่ทหารกองบัญชาการกองทัพไทยในปัจจุบัน เราขออวยพรให้น้องเปาสามารถเข้ามาเป็นทหารได้อย่างเต็มตัวตามที่ใฝ่ฝันไว้ในอนาคตนะคะสำหรับภาพคู่เล่าเรื่องในตอนต่อไปจะเป็นท่านใดนั้น กรุณาติดตามรับชมค่ะ